ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ในคืนนั้น หนานจันทรา หนึ่งในคณะศรัทธา ผู้ร่วมแผ้วถางวัดร้างโบราณสมัยเชียงแสน ได้ฝันว่ามีพระภิกษุรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำได้มาบอกว่า ก่อนที่จะทำการรื้อถอนซากอิฐ ซึ่งเคยเป็นพระวิหารเดิมนี้ ให้นิมนต์พระสงฆ์แปดรูป ให้มาสวดถอดถอนเสียก่อน เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ได้ลงอาคม ลงอาถรรพ์สาปแช่งผู้ลักขุดเอาไว้ หลังจากนั้นหนานจันทราจึงได้ทำตามความฝันทุกอย่าง แล้วเริ่มการรื้อถอนในส่วนที่เป็นกองอิฐ ใต้ฐานองค์พระประธานที่เหลือเพียงแค่ครึ่งองค์ ซ้ำยังเหลือเพียงแค่พระวรกายเท่านั้น พอคณะแผ้วถางเริ่มรื้อใต้ฐานชุกชี กลับพบว่ามีพระพุทธรูปปูนปั้นโบราณ เกือบองค์จะสมบูรณ์ที่มีพุทธลักษณะที่งดงามปราณีต ซุกซ่อนอยู่ใต้ฐานชุกชี ทุกคนต่างเป็นปิติยินดี นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดียิ่ง ในการที่จะบูรณะพลิกฟื้นวัดร้างแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มอบองค์พระประธานองค์เดิม ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองโบราณแห่งนี้ ให้ผู้คนยุคสมัยเราได้มากราบสักการะบูชา จวบจนปัจจุบัน หลวงพ่อผาเงา วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย